คุณแม่เป็นศิษย์เก่าของที่นี่ค่ะ เป็นรุ่นแรกของโรงเรียนอนุบาลคำแหงค่ะ
มั่นใจในโรงเรียนอนุบาลคำแหงมากๆเลยนะคะ
ประทับใจเกี่ยวกับการดูแลของที่นี่ค่ะ คุณครูดูแลน้องแล้วก็ contact น้องเป็นอย่างดีค่ะ
มีพัฒนาการที่ดีตามวัยแล้วก็ทางโรงเรียนก็จะช่วยส่งเสริมอีกแรงหนึ่งด้วยในด้านของการศึกษาที่มีความพิเศษขึ้นมาค่ะ
ก็ติดตามเพจของโรงเรียนมาเรื่อยๆค่ะรู้สึกประทับใจกับการบูรณาการการเรียนการสอนของที่นี่ค่ะ เพราะที่นี่จะสอดแทรกสาระความรู้ไปกับการเล่นของน้องๆค่ะ
ก็รู้สึกว่าน้องทันจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นในด้านของการกล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะหลังจากก่อนหน้าเนี้ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกเลยนะคะหลังจากที่เรียนที่นี่เขาก็มี self esteem มากขึ้นค่ะด้านอื่นๆก็เช่นด้านวิชาการค่ะเขาจะมีความชอบคณิตศาสตร์มากเลยค่ะแล้วก็เรียนผลการเรียนก็ได้ดีตามที่แม่ปรารถนาเลยค่ะ ก็คือตอน 3-4 ขวบนะคะอยากให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้ในทุกด้านนะคะไม่ว่าจะเข้าห้องน้ำไม่ว่าจะเรื่องของชีวิตประจำวันต่างๆการอ่านเขียนต่างๆค่ะอยากให้เขามีพัฒนาการตามวัยค่ะชอบที่คุณครูให้เข้าไปเรียนเหมือนกับที่น้องเรียนน่ะค่ะแล้วก็คุณแม่ได้รู้ว่าน้องเรียนอะไรแล้วก็คุณแม่จะได้ช่วยเสริมสร้างตรงนี้ด้วยนะคะเวลาอยู่น้องอยู่ที่บ้านค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ